กลับสวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่องแม่เพชรนะคะ phetsira channel ฝากเพื่อนๆกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเพชรนะคะ รมว.คลังแจงยิบมาตรการเยียวยาระยะที่สาม ใครคือกลุ่มเป้าหมาย รมว.คลังแจงยิบมาตรการระยะที่สาม นอกจากกลุ่มอาชีพอิสระแล้ว ยังเพิ่มกลุ่มเกษตรกรราว เก้า ล้านครัวเรือนเข้าสู่มาตรการเยียวยาด้วยนะคะ จากมาตรการดูแลการเยียวยาประชาชน จากผลกระทบโควิด สิบเก้า ในระยะที่สอง หนึ่งในมาตรการที่ลงไปถึงฐานรากคือมาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยา ห้าพัน บาท ต่อรายระยะเวลา สาม เดือน ให้กับแรงงาน ลูกจ้าง และอาชีพอิสระ ล่าสุดรัฐบาลได้ออกมาตรการระยะที่สามออกมา เป็นพรบเงินกู้ สาม ฉบับวงเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาทนะคะ นายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า นายกรัฐมนตรีเน้นย้ำว่าเราต้องดูแลทุกภาคส่วนของสังคม พรก.ที่ออกเงินกู้ หนึ่ง ล้านล้านจะครอบคลุมประชาชนมากขึ้น เข้าไปเยียวยาคนว่างงาน ภาคเกษตรกร สาธารณสุข ส่วนสาเหตุที่ต้องมีการกู้เงินนั้น เนื่องจากรัฐบาลได้ใช้งบที่มีอยู่ในการต่อสู้โควิด โดยเฉพาะงบกลางก็ใช้ไปเยอะ แต่ยังไม่เพียงพอ จึงต้องเกิดการกู้เพิ่มนะคะ โดยก้อนแรกที่ดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบวงเงิน หกแสนล้านบาทนั้น เป็นการอุดช่องโหว่ ส่วนหนึ่งยังคงเข้าไปดูแลอาชีพอิสระ และอีกส่วนหนึ่งครั้งนี้เสนอเพิ่มกลุ่มเกษตรกรไปด้วย เนื่องจากเกษตรกรเป็นกลุ่มใหญ่ของเศรษฐกิจครั้งนี้ก็กระทบ และยังมีกลุ่มเป็นสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรที่เข้ามาเป็นแรงงานในโรงงาน อุตสาหกรรมประสบภาวะตกงานและกลับบ้านรวมถึงราคาพืชผลเริ่มตกต่ำ สำหรับกลุ่มเกษตรกรจะดูเป็นรายครัวเรือน ปัจจุบันมีอยู่ราว เก้า ล้านครัวเรือน ซึ่งดูจากข้อมูลที่ขึ้นทะเบียนจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธกส ซึ่งปัจจุบันมีข้อมูลอยู่แล้ว โดยรูปแบบน่าจะเป็นตัวเงินเพื่อเพิ่มสภาพคล่อง เพียงแต่รูปแบบว่าจะให้เท่าไหร่จะเช็คให้ชัดเจนก่อน ขณะนี้กำลังลงรายละเอียดและเตรียมการ โดยทั้งหมดนี้ต้องผ่านครม.โดย โดยจะดูแลในแนวที่ถือปฏิบัติอยู่คือเพิ่มสภาพคล่อง จัดเงินทุนให้เกษตรกร รอบนี้เงินที่จะเติมส่วนนี้คือเติมเป็นครัวเรือน เพื่อให้มีต้นทุนและเงินไปเพาะปลูกที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคระบาด และยังมีญาติที่กลับสู่ครัวเรือนอีกด้วยนะคะ นายอุตตมะกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ ค่ะ กลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มต่อไปก็น่าจะเป็นเกษตรกรนะคะ กลุ่มเกษตรกรค่ะ ทางรัฐบาลจะจ่ายเป็นครัวเรือนละนะคะ แต่ยังไม่สรุปว่า ครัวเรือนละเท่าไหร่แน่นะคะ แต่มีโครงการว่าระยะที่สามจะช่วยเหลือครอบครัวเกษตรกรนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้ยังไม่ผ่านครม.นะคะ คือเป็นแค่ความคิดของรม.คลัง แต่เขายังไม่ได้เข้าครม.ต้องรอครม.อนุมัติ ถ้าครม.อนุมัติทีนี้เกษตรกร เก้า ล้านครัวเรือนก็จะได้เป็นครัวเรือนละนะคะ ตามปกติที่ช่วยเงินภัยแล้งหรือว่าเงิน ประกันราคาข้าว ประกันราคามันสำปะหลังเนี่ยเขาก็จะโอนเข้าให้บัญชีเลยนะคะ บัญชีของเกษตรกรเลยนะคะ ก็โอนเงินสดเข้าบัญชีเลยนะ จากที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็ยังไม่ทราบว่าเขาจะไปในรูปแบบไหน แต่ว่ากลุ่มที่สามที่เขาเล็งไว้ก็คือ อาชีพเกษตรกรนะคะ และก็อาชีพอิสระ ที่ที่แม่เพชรอ่านมานะคะ ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมรับฟัง อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์และก็ฝากกดติดตามให้เพชรด้วยนะคะ เป็นกำลังใจ ให้คนตกงานด้วยนะคะ เผื่อเพชรจะได้มีเงินซื้อข้าวกินนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือตกงานนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะที่ต้องย้ำทุกคลิป เพราะว่า คือมันจำเป็นจริงๆอ่ะ คือต้องต้องขออ่ะ ขอกำลังใจก็คือขอขอกรุณากดไลค์กดติดตามให้ด้วย กราบขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีค่ะ